สวัสดีครับสวัสดีครับผม JIMPENTO ครับ วันนี้มาแปลกหน่อยคือผมจะเอา MoC สิบสอง ชั้น สิบสอง มาให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะมีคลิปแยกเป็นทุกชั้นเลยนะครับ และเล่นตั้งแต่ชั้น เจ็ด ถึงชั้น สิบสอง แต่ว่าอันนี้เนี่ยเอา สิบสอง มาให้ดูก่อนนะครับ ก็ทีมที่เห็นเลยนะครับ ก็ ผมจะเอามาให้ดูว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนที่ผมเล่นนะครับ นั่งเล่นเป็นชั่วโมง <laughs> คือมันเป็นความผิดพลาดของผมเองแหละ อันนี้ยอมรับนะ ก็เลยเออเอาเอา moment อันนี้มามาแชร์ให้ฟังกันนะครับ ก็เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเนี่ยคุณดู ผมเกลียดหน้าเจ๊ผาดมาก คุณดู มันซัดเปล่าล่วงไปแล้ว เห็นไหม ไม่ใช่แค่เปล่าด้วยนะ เอ่อวีรกรรมของเจ๊ผาดรอบนี้คือเดือดมากนะครับ ผมทำผมหัวร้อนมาก <laughs> อ่ะแต่ทีมประมาณนี้ก็คือทีมห้องบนเนี่ย ผมจะเล่นเป็นทีมอาเครอนแบบว่า hyper carry ไปเลยนะครับ แล้วก็ห้องล่างเนี่ย ตัว main หลักเนี่ยจะยืนเป็นด็อกเตอร์เลจิโอกับ ตัวน้องโรบินเนาะที่เหลืออีก สองตัวเนี่ยผมจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน รอบนี้ผมจะใช้เป็น อันนี้คือรอบแรกที่ผมเล่นเลยก็คือผมเปิดเปิดด้วยคลาร่ากับน้องลิงส์นะครับ ซึ่ง เล่นไปเล่นมาดูแล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ห้องล่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมี phase phase สุดท้ายก็คือจะเป็นเจหุ่นยนต์พัดคนนี้กับคาฟกาซึ่ง แปะสถานะเรารัวๆเลยนะครับ ก็น้องลิงเขาล้างไม่ทันล้างไม่ทันเลย เพราะว่าติด stun เนี่ยหนักแล้วโดนคาฟก้าสะกดจิตหนักกว่าอีกนะครับ เออดังนั้นน้องลิงแบกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ต้องเป็นคนที่ล้าง buff ดีๆหน่อยนะครับ อย่างโหลชาหรือว่าเออน้องหัวหัวนะ เอ่อ ถามว่าฟูฉวนได้ไหมฟูฉวน ได้นิดหน่อยแต่ไม่ค่อยผมคิดว่าไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ ต้องเป็นโหลชาหรือไม่ก็น้องหัวหัวไปเลยนะครับถึงจะ work แต่อันเนี้ยผมผมเอามาเล่นให้ดูก่อน เพราะว่าตอนที่ผมหยิบคลาร่าเนี่ย ผมก็เลยเอ้ยเอาน้องลิงก์ไปแล้วกันจะได้เอามา buff ให้กันได้นะครับเออก็เลยลองเล่นดูก่อน คือปกติอะเวลาผมเล่น MoC ครับ รอบแรกอะผมเล่นไปเลย เล่นไปเลย จะใช้กี่ turn ผมไม่สน ลองเล่นไปก่อนเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ย step monster มันเป็นยังไง หรือว่าแบบเฮ้ยเราขาดอะไรยังไง เราต้องเติมตัวไหน เราต้องปรับตัวไหนอะไรเงี้ย เราเล่นให้จบเลย แล้วดูว่าตายไหม ถ้าตายก็เอ้ยเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยต้องทำไงอ่ะรอบนี้ รอบนี้ผมเปลี่ยนแล้ว ผมเอาน้องลิงออกแล้วใส่หัวเลยเห็นป่ะ แล้วก็เปลี่ยนน้องคลาร่าเป็นเอ่อซูชาง ซึ่ง ผมต้องบอกเลยว่า เอ่อวิบากกรรมผมมันยังไม่จบเท่านั้น <laughs> คือ ข้อเสียคือมันยังไม่ดีพอให้ด็อกเตอร์เลจิโอเนี่ยได้เฉิดฉาย เพราะว่ามันไม่มีตัวแปะ debuff ครับ พอไม่มีตัวแปะ debuff เนี่ยด็อกเตอร์เลจิโอเนี่ยก็เลย โอกาสที่เขาจะปาช็อคเนี่ยมันน้อยลงเนาะเออแต่ว่าเนี่ยอันนี้ผมเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งก็คือเนี่ยจบแต่ว่า turn ยังไม่พอ มันได้ สิบเก้า turn ซึ่งพอเล่นได้ สิบเก้า turn เนี่ยผมมั่นใจแล้วว่าเฮ้ย ผ่านแน่ ดังนั้นผมก็เลยลองเล่นใหม่นะครับ แล้วก็มีปรับทีมนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าอันนี้มาให้ดูอีกแล้ว อันนี้อันนี้ผมให้ดูว่าอาเครอนผมน่วมแค่ไหนในรอบนี้นะ ตายหนึ่ง ตายสอง <laughs> คือ คือมันเดือดมากเลยอะตอนที่ผมเล่นคือแบบไอ้เหี้ยมึง มึงตีอะไรขนาดนั้นอะเดี๋ยวดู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 เอาอีกแล้ว โบ๊ะ <laughs> แล้วคุณคิดดูว่าผมอะต้องรีกี่รอบกว่าจะได้กว่าจะได้คลิปมาให้ดู <laughs> แบบว่าคือ หัวร้อนจัดเลยอะคือเวลาที่มันดวงซวยนี่มันซวยจริงๆนะอ่ะนี่เอาห้องล่างมาให้ดูเลย เหมือนเดิมนี่คือซูชางซวย โดนย้ำแบบย้ำแบบย้ำคนเดียวแบบย้ำๆเลย <laughs> นะอ่ะ อันนี้คือแบบแบบที่ผ่านแล้วนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผ่านแบบทุลักทุเลมากผมต้องบอกเลยว่า คือคือที่ไม่ไม่ไม่ยอมเปลี่ยนซูชางเนี่ยเพราะว่ายังยืนยันว่าเฮ้ยมันน่าจะผ่านได้และมันผ่านจริงๆแต่ว่ามันทุลักทุเลจริงๆเป็นไงไปดูกันนะครับอ่ะเมื่อกี้เห็นไหมว่าเมื่อกี้ซูชางโดนสะกดจิตโดยคาฟก้าแต่ว่าทุกครั้งที่มีหัวหัวนะครับเอ่อเวลาเราโดนสะกดจิตเนี่ยมันจะโดนดึง turn เข้ามาด้วยเหมือนกับว่าคาฟก้าเป็นโบโลเนียแต่ว่าเป็นโบโลเนียที่ขโมยตัวละครเราไปแล้วก็ดึง turn ให้ตัวนั้นๆแต่ว่ามีน้องหัวหัวอยู่มันก็เลยล้าง buff ทันทีที่โดนดึง turn ขึ้นมามันก็เลยเป็นข้อดีประมาณหนึ่งว่าเฮ้ยถ้าคาฟก้าสะกดจิตถูกตัวนะ มันจะได้มันจะช่วยดึง turn ตัวละครเราด้วยนะครับก็ถือว่าดีถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ รอบนี้เนี่ย ผมค่อนข้างโอเคกับตัวโรบินเลยนะคือ ยืนร้องเพลงอย่างเดียวเลยน้องคือยืนร้องเพลงอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็ช่วยเสริม damage แบบตึงๆไปเลยนะครับซึ่งผมพูดเลยนะโรบินผมอะทำไม่เสร็จนะ ตัวโรบินของผมยังทำไม่เสร็จ ดังนั้นเนี่ยกล้าพูดเลยว่าทุกคนมีโรบินที่น่าจะดีกว่าผมได้แน่นอนนะครับเออ ส่วนดรเลจิโอรอบนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยเอ่อต้องบอกเลยว่าอัตรา cri แรง cri ทุเรศมากนะครับจำได้ว่าตอนที่เอาไปเล่นเนี่ยรอบนี้เนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตรา cri นะครับซึ่งถือว่าแย่ <laughs> เอ่อแต่ตอนหลังเนี่ยผมปรับใหม่ให้มันขึ้นมาสักห้าสิบก็คือขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่ามันมันดูดีขึ้นนิดนึงนะฮะ อ่ะประมาณนี้ หน้าที่หลักๆตอนนี้เนี่ยสี่ตัวละครนี้เนี่ยเอ่อ หัวหัวแบกผมกล้าพูดเลยหัวหัวแบก <laughs> คือน้องหัวหัวเนี่ยล้าง buff แบบไม่หยุดเลยเอ้ยล้าง debuff โทษทีพูดผิดเออล้าง debuff แบบเดือดๆเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะโดน stun แต่ไอ้ stun เนี่ยมีข้อเสียนิดนึงคือมันมันมันโดนดัน turn ตกลงไปนิดนึงเออส่วน ตัว ไอ้สะกดจิตของคาฟก้าเนี่ยข้อดีเลยผมก็เลยทิ้งคาฟก้าไว้ก่อนแล้วฆ่าอีกตัวหนึ่งทิ้งก่อนไอ้หุ่นยนต์พัดอะ ฆ่ามันทิ้งก่อนแล้วเก็บคาฟก้าไว้เพราะว่าคาฟก้าจะช่วยดึง turn เรา ถ้าถ้ามีหัวหัวนะเออเนี่ยสังเกต turn เมื่อกี้เห็นไหมผมจบแบบยี่สิบแบบเป๊ะเป๊ะเลยคือคือถ้าเมื่อกี้ซูชางปล่อยนกไม่ตายนะก็คือจบแล้วไม่ทันยี่สิบ turn แน่นอนนะครับแล้วก็อ่ะ ทีนี้เนี่ยผมก็ได้เรียนรู้แล้วว่าเออโอเคซูชางมันน่าจะฝืนไปวะ แต่ถามว่าผ่านได้ไหมผ่านได้นะเออเผื่อใครไม่มีตัวละครโทปาสเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะเปลี่ยนเป็นโทปาสนะครับเอาซูชางเปลี่ยนเป็นโทปาสเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวโทปาสเนี่ยผมตัวตัวโทปาสของผมมานะเอาแค่ของผมนะมี แอล ซี ประจำตัวทีนี้เนี่ยโทปาส แอล ซี ประจำตัวทำอะไรได้มันช่วยแปะ debuff ได้หนึ่งอย่างมันทำให้ตัวด็อกเตอร์เรชิโอเนี่ยมัน ออกช็อคได้ง่ายขึ้นเออดังนั้นแน่นอนว่าไอ้ comp หมูช็อคเนี่ยมันไม่ได้มาเล่นๆนะครับเออ มัน มันของแท้เลยนะครับ <laughs> ด็อกเตอร์เรจิโอกับโทปาสนี่คือของคู่กันแบบคู่กันเลยอ่ะเออ มอนไม่ต้องแพ้ไฟก็เล่นได้นะครับประมาณนี้นะฮะอ่ะ อ่ะทีนี้ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับคลิปก็คือจะ run ที่ผมเล่นแบบไม่ไม่ตัดเลยเนาะก็คือตั้งแต่ห้องบนห้องล่างให้ดูเลยว่าเฮ้ยมันเล่นประมาณไหนอะไรยังไงซึ่งเอาจริงแล้วก็ผมก็ไม่ได้เล่น perfect มากเนาะเออก็คนธรรมดาทั่วไปนะครับก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันต้องเล็งอะไรยังไงซึ่งไอ้ห้องนี้เนี่ยห้องบนตรงนี้นะครับผมพยายามจะเล็งให้เฉลี่ยเฉลี่ย damage กันไอ้หุ่นยนต์สองตัวเนี้ยตรงกลางไอ้หมาเนี่ยช่างแม่งเลยหมาเดี๋ยวมันตายเองนะครับ เดี๋ยวอาเครอนปาดเดี๋ยวก็ตายเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีจุดที่ แนะนำนิดนึงคือ ใช้ ulti ของเปล่าหรือว่าซิลเวอร์วูฟก่อนก็ดีนะเพราะว่ามันจะได้ลด def ก่อนแต่ว่าผมมารีบรีบสับไปก่อนเออมันก็เลยแบบเอ๊จังหวะมันจังหวะมันก็จะแปลกๆหน่อยซึ่ง เออแต่ละ ไอ ดี แต่ละเอ่อแต่ละคนเล่นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่า item relic มันไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยลำดับ turn หรือว่าความเร็วตัวละครแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนกัน แล้วก็เรื่องการฟื้นฟูค่าพลังงานต่างๆด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยแล้วแต่แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคนแล้วกันนะก็ลองไปปรับใช้กันดู แต่ว่าอันที่ผมแนะนำเนี่ยคืออย่างที่ผมเล่นเนี่ยคือผมจะลอง เฉลี่ยเฉลี่ย damage สองตัวเนี้ยให้มันตายพร้อมกันเว้ยอย่างเช่นเฮ้ยถ้าผมรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเลือดตัวขวาเนี่ยมันมันน้อยกว่านิดนึงผมก็จะเริ่ม หันไปเริ่มแปะ buff ตัวซ้ายมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเอออันนี้คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะอ่าเนี่ยผมสับไปละ ทีนี้เอ้าเนี่ยตัวซ้ายจะตายอันนี้อันนี้ผม เอ่อตัวซ้ายใกล้ตายละแล้วผมก็เออตัวขวาตัวขวามันเหลือเลือดน่าจะเยอะกว่าหน่อยนึงมั้งถ้าผมเออเนี่ยผมก็เลยอ่ะโอเคเราก็จะมาโถมใส่ตัวขวานะครับเมื่อกี้ <laughs> เลือดแกลเลเกอร์เกือบแตกนะครับก็ตามนั้นนะฮะก็ ทำไงได้นะครับ มันก็ตามสถานการณ์จริงนะฮะ <laughs> บางทีถ้าตายผมก็คงรีไปแล้วอ่ะเออ มันก็เกิดขึ้นได้นะดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับตอนนี้เนี่ย ผมพยายามอย่างมากที่จะให้จบใน turn ที่ ยี่สิบเก้า ให้ได้นะครับ ซึ่งผมลุ้นมากเพราะว่า damage ผมมันขาดนิดๆเนี่ยดูดิมันมันปริ่มมากจนแบบไอ้เหี้ยเอาไงดีวะเอาไงดีวะเนี่ยแล้วผมก็เลยต้องกด ulti Silver Wolf ซึ่ง เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ไม่ตาย และก็เข้า turn ที่ ยี่สิบแปด ครับ ซึ่งโอเคช่างมันไม่เป็นไร เราอย่าไปซีเรียสมากนะครับ ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับ อ่ะสับค่อยๆเติมเกจเติมอะไรไป ในเมื่อเราทำไม่ทัน เราก็ค่อยๆ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เติม ulti ไปนะครับ ใช้เวลาหนึ่ง turn ไป แล้วก็พอขึ้น turn นี้ก็ใส่เต็มที่นะครับ แปะนู่นแปะนี่ลบ def แปะ debuff แล้วก็ซัดอาเครอน ห้องนี้เนี่ยเอ่อผมโฟกัสที่ตัว จริงๆจริงๆผมผมอยากจะโฟกัสที่ตัวเจฟพาร์ดอย่างเดียวเลย แต่ว่าพอดีว่าเอ่อพอมันเปลี่ยน phase เข้ามาแล้วเอ่อตัวตัว buff อ่ะไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ buff ของอาเครอนที่เป็นรูปดอกไม้อ่ะมันแปะอยู่บนหัวของมอนตัวซ้ายก่อน ผมก็เลยต้องไปเคลียร์เคลียร์ buff ออกก่อนเออทีนี้เนี่ยพอสับไปทีนึงเนี่ยเออ buff มันมาอยู่ที่ตัว อ่าชื่ออะไรนะเจฟพาร์ดละเออนะแล้วผมก็เลยอ่ะโอเค หลังจากนี้เนี่ยผมจะเริ่มโฟกัสแต่เจฟพาร์ดแล้วนะครับ เพราะว่า อืมถ้าเจฟพาร์ดไม่ตายเนี่ยสุดท้ายมันก็จะน่ารำคาญนิดๆเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะกางโล่บ้างล่ะเดี๋ยวจะเรียกลูกน้องมาเพิ่มบ้างล่ะอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงแล้วไอ้ไอ้เรียกลูกน้องอ่ะไม่เท่าไหร่หรอกเออแต่ส่วนใหญ่จะ มันจะน่ารำคาญตอนกางโล่เพราะว่ามันจะเป็นโล่กันฮิตที่แบบกันฮิตร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหนึ่งฮิตเออดังนั้นเนี่ยถ้าถ้ามันกางในจังหวะที่ไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะลำบากนะครับผมก็เลยพยายามรีบเคลียร์ซึ่งเห็นป่ะไอตัวไอตัวซ้ายเนี่ย เลือดเลือดแป๊บเดียวเกินครึ่งแล้วนะดังนั้นเนี่ย เราไม่ต้องไปโฟกัสมันเลยเว้ยเราก็แค่เอาอาเครอนเนี่ยสับเจพาดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ร่วงเองนะครับประมาณนี้เนาะ ก็ คลิปนี้คง ผมก็คงพูดไปเรื่อยๆ ถ้าถ้าน่ารำคาญก็ปิดเสียงก็ได้ <laughs> คือไม่รู้สิไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแต่ว่าก็ดูกันเพลินๆแล้วกันเนาะอ่าเนี่ยผมก็แปะ buff ลด def ไปเรื่อยๆ ก็คือมีอะไรกดก็กดอะเอาจริงๆทีมเนี้ยเพราะว่า เอ่อทำยังไงก็ได้ให้อาเครอนได้ ulti ไวที่สุดเนาะประมาณนี้ step มันไม่ได้มีอะไรเลยนะ
支援開始いたします。
เนี่ย ก็แปะไปเรื่อยๆอ่ะเปล่า ถ้าแต้มถ้าแต้ม skill เหลือๆก็กดใช้ skill ไปเลยอะไรเงี้ยไม่ไม่ตีธรรมดาเนาะ ส่วนกาลเกอร์ก็ถ้ามี ulti ผมก็กดเลยเพราะว่ามันจะได้ช่วยเติมเกจของอาเครอนได้ไวขึ้นนะ เนี่ยโป๊ะขึ้นมาหนึ่งแล้วจิ้มอีกจึกหนึ่ง อันนี้เปิดผมผมตีตัวซ้ายเพราะว่าผมอยากจะเปิดเกราะมันเพราะว่าผมกลัวว่าเดี๋ยวจังหวะอาเครอนมี ulti แล้วอุ้ยอันนี้ผมลุ้นมากถ้าเกิดมันฟาดถ้ามันฟาดอาเครอนนะมันจบเลยนะเมื่อกี้ ผมต้องรีเลยนะเออซึ่งโชคดีหน่อยที่มันไม่ตีนะครับ <laughs> ลุ้นชิบหายเลยเล่นรอบเนี้ยคือแม่งตีแรงหมดเลยไอ้บอสไอ้พวก monster เนี่ยเออน่ากลัวน่ากลัวใช้ได้เลย
敵ターゲットを確認。
นะ อ่ะทีนี้ ulti จริงๆ ulti อาเครอนพร้อมแล้วแต่ว่าผมพยายามจะเก็บนู่นนี่นั่นให้มันเพิ่มขึ้นมานิดนึง เติม ulti เปล่าหรือว่านู่นนี่นั่นพยายามเติมเติมไปนะครับอ่ะอันนี้ เอ่อเจฟอาจจะตายแล้วตัวตัวซ้ายก็ใกล้ตายแล้ว ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย อันนี้ผมเห็นเจฟพาร์ดมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นผมคิดว่าถ้าไอเคลอนกด skill สักทีหนึ่งมันน่าจะตายนะครับ ผมก็เลยหันไปเอา เอ่อซิลเวอร์วูฟกด ulti ใส่ตัวซ้ายนะครับ แล้วก็ ปาดไปโบ๊ะ ไม่ตายตีซ้ำธรรมดาโบ๊ะ โชคดีนิดนึงคือการ์เกอร์ผมมีเอฟเฟกต์ทำลายล้างประมาณหนึ่งมันก็เลย พอจะฆ่าได้พอเปิดเกราะนะครับ ก็เลยโชคดีที่ว่าจบใน turn ที่ ยี่สิบหก ได้นะครับ ที่ถ้าทำถ้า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 ได้ turn ยี่สิบหก เนี่ยเออคิดว่าน่าจะสบายแล้วนะครับ ถ้า ยี่สิบห้า มันจะตึงๆหน่อยสำหรับห้องล่างนะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้พยายามรีบจบภายใน ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยิ่งดีเลย แต่ว่า ยี่สิบหก ก็โอเคแล้วนะเออผมว่าโอเคแล้ว ถามว่า ยี่สิบห้า ได้ไหมผมว่าได้ อืม แต่ว่ามันจะเครียดเครียดนิดนึงนะอ่ะ พอได้ ยี่สิบหก มันจะสบายๆหน่อย อ่ะ อันนี้เปิดมา คือตัวน้องโรบินผมใส่เป็นเซตวอนแปกก็คือเซตฟื้นฟูแล้วก็เร่งอัตรา เขาเรียกว่าอะไร เร่ง action เออ เปิดมาเร่ง action ตัวเองเลยนะครับ ซึ่งอัพไม่เต็ม ยังตีบวกไม่เสร็จเลย เออ พูด อย่างที่ต้นคลิปบอกไปนะครับ ตัวโรบินของผมเนี่ยยังอัพไม่เสร็จเลยนะครับ ยังทำไม่เสร็จ relic ยังครึ่งๆกลางๆอยู่เลย แต่ว่าไม่ได้เอามาให้ดูนะ คือ เขิน มันตีบวกไม่เสร็จจริงๆอ่ะ เออ เออเอายืมของของคนนู้นคนนี้มาใส่นู่นนี่นั่นให้พอดูได้หน่อยอะตอนนี้น้องหัวหัวน่าสงสารมาก แต่โชคดีที่ว่าเรา buff ตัวเองไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเข้า turn น้องเองเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเองก็จะล้างล้าง debuff ตัวเองเองนะฮะ ทีนี้เนี่ย ตัวที่ผมอยากจะให้โฟกัสเนี่ยก็คือเจ๊เจ๊หุ่นยนต์พัด เพราะว่าเป็นตัวที่น่ารำคาญเพียงตัวเดียวเลย สำหรับผม ในรอบนี้นะครับสำหรับเอ่อ MoC ชั้น สิบสอง รอบนี้ เพราะว่าไอ้เจ๊เนี่ยมันมันแปะสถานะ stun เรารัวๆเลยนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าสถานะอะไรสั่นสะเทือนมากหรือสักอย่างนี่แหละ ที่มันจะมีดาวบนหัว แล้วก็ถ้าโดนตีซ้ำมันจะติด stun เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างที่ดรเลจิโอโดนเนี่ย ถ้าโดนตีซ้ำอีกทีหนึ่งก็คือจะติด stun เลยนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นไปได้อย่าโดน อย่าโดนจะดีกว่า ถ้าแต้มถ้าแต้ม skill เหลือเนี่ยพยายามล้างล้างออกให้หมดเลย จะสบายกว่านะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือถ้าถ้าถ้ามีคนเล่นถ้าเล่นหัวหัวนะ หรือว่า ถ้าเป็นตัวละครที่ล้าง debuff ก็พยายามล้าง debuff ถ้าเท่าที่ทำได้นะครับ มีจังหวะล้างก็ต้องล้างนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้ไม่งั้น ไม่งั้นเหนื่อยเหนื่อยแน่ๆกล้าพูดเลยนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ย จังหวะ น้องหัวหัว ซึมอีกแล้วน้องน้องติดเอ่อโดนไอตัวธนูยิงเนาะมันก็เลยเป็นแบบว่าโดนเขาเรียกว่าอะไรกักขังหรืออะไรไม่รู้แหละเอาเป็นว่าติด ติดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อสถานะสักอย่างนะฮะทำให้ไม่ได้เล่นแต่ว่าเดี๋ยวพอเข้า turn น้องน้องก็จะล้างเองนะครับเนี่ยล้างจึ๊บตื่นขึ้นมากด ulti อ่าเดี๋ยว ulti ปั๊บ ulti โทปัสเต็มอีกอ่ากด ulti โทปัส ผมบอกเลยว่าหัวหัวเนี่ยแบกมาก คือ ค่อนข้างผมผมมาค่อนข้างแนะนำเลยนะหัวหัวเป็นตัวที่อยากให้กดนะ คือ เอ่อ หลายๆคนมักจะบอกว่าฟู่ฉวนเทพ เอ่ออเวนเจอรีนเก่งอะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นอะพวกตัวโล่ไงพวกตัวโล่พวกตัวลด damage แต่ healer เนี่ยคือผมให้หัวหัวเลยนะฮะผมไม่มีโหลชาดังนั้นผมผมไม่กล้าพูดเออผมผมขออนุญาตไม่พูดถึงโหลชาเพราะว่าผมไม่มีเนาะ เออแต่แต่ผมกล้าพูดว่าหัวหัวเนี่ยโคตรเก่งนะครับก็ถ้าใครไม่มีทั้งโหลชาหรือว่าน้องหัวหัวเนี่ยผมอยากให้มีสักตัวนึงนะเออ ต่อให้คุณมีตัวโล่แล้วต่อให้มีอเวนเจลินกับฟูฟูฉวนแล้วก็ยังอยากให้มีหัวหัวอยู่นะหรือโหลชาก็ได้เออแล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับจะอวยผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ อ่ะ phase นี้ phase นี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะแนะนำก็เหมือนเดิมนะครับเจหุ่นยนต์พัดนะครับ อีเจเนี่ย เอาก่อนเลยนะครับแล้วยิ่งถ้าคุณมีหัวหัวนะทิ้งคาฟก้าไปเลยครับ ทิ้งคาฟก้าให้เขาเล่นไปเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคาฟก้าเนี่ย เวลาที่เขาสะกดจิตเนาะอย่างที่ผมบอกไปตอนช่วงกลางคลิปก็คือเขาจะดึง turn ตัวละครที่โดนสะกดจิตขึ้นมาด้วยดังนั้นเนี่ยพอดึง turn ขึ้นมาแล้วมีน้องหัวหัวล้าง debuff ให้กลายเป็นว่า คาฟก้าช่วยดึง turn เราแล้วก็พอดึงขึ้นมาเราก็จะหายติดสะกดจิตด้วยนะครับแล้วก็ได้เล่นต่อเลยซึ่งดีมากนะครับกลายเป็นว่าคาฟก้านี่เป็นตัวที่ควรเลี้ยงไว้นะฮะผมก็เลยเก็บคาฟก้าไว้ทีหลังเลยนะ อ่ะสังเกตเนี่ย ตอนที่ผมเล่นเป็นน้องซูชางเนี่ยดรเรจิโอเนี่ย ผม ไม่ค่อยออกช็อคนะแต่ว่าอันเนี้ยสถานะมัน มีมีสถานะของโทปาสแปะขึ้นมาเพิ่มด้วยมันทำให้ตัวดรเรจิโอเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการที่จะออกช็อคมันเพิ่มมากขึ้นเออประมาณนี้ ถามว่าต่างกันไหมค่อนข้างค่อนข้างมีผลเลยนะ ค่อนข้างมีผลเยอะแล้วก็ มีผลเรื่อง damage ด้วยเนาะเออ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ขอแค่คุณเปลี่ยนจากสี่ดาวเป็นห้าดาวมันก็เห็นผลเยอะแล้วเนาะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร อะไรอีกเดียคือคลิปมันจะจบแล้วอะทุกคนมัน <laughs> ผลมันผลมันออกแล้วว่าเราชนะแน่นอนนะครับก็ตอนนี้เนี่ย turn ที่ยี่สิบสามนะกำลังจะเข้ายี่สิบสองซึ่ง เอ่อเลือดครับค่ายังยังไม่ถึงครึ่งแต่ว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมจบแน่นอนเออผมก็เลยค่อยๆเล่นแล้วตอนนี้ สบายๆแล้วพอมันพอ turn เรามันเหลือเยอะเนี่ยมันก็เลยแบบสบายใจไงเออก็ค่อยๆเล่นไป หมูปั่น แล้วก็คือต้องบอกเลยว่าอย่างที่อย่างที่ทุกคนรู้เนาะว่าดรเดซิโอกับโทปาสเนี่ย เอ่อพอพอเขาย้ำมอนตัวเดียวกันเนี่ยย้ำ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 เนี่ย เอ่ auto attack เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไร follow up attack เออมันออกรัวๆเลยเว้ยแล้วเนี่ยน้องโรบิน สองรอบแล้วนะเอ่อคาฟก้าเขาพยายามจะสะกดจิตน้องโรบินเว้ยซึ่ง ไปสะกดจิตตอนที่น้องเขาเปิด ulti อยู่มันก็เลยไม่ติดเว้ย โชคดีชิบเป่งเลยแต่ว่า ถามว่าโชคดีไหมก็ไม่ ผมอยากให้ไปโดนตัวอื่นมากกว่าเอออยากให้ไปโดนเอ่อด็อกเตอร์มากกว่าอะไรเงี้ยจะได้ดึง turn ด็อกเตอร์ขึ้นมาปาช็อค นะ ประมาณนี้นะเนี่ยน้องโรบินไม่ทำอะไรเลยนอกจากร้องเพลง ยืนสวยๆแล้วก็ยืนร้องเพลงนะครับชอบมาก <laughs> อ่ะ จบแล้วนะครับก็เอ่อเอามาฝาก MoC รอบนี้ชั้นสิบสองเนาะก็ เอ่อ รอบนี้เนี่ยมันมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรระบบสามารถส่องดูได้นะว่าเพื่อนน่ะใช้ตัวละครอะไรลองลองไปส่องดูได้นะผมเราไปเปิดดูแล้วมันมีประโยชน์เหมือนกันนะเออสามารถเทียบได้เนาะอ่ะงั้นรอบนี้เท่านี้ก่อนวันนี้ผม JIMPENTO ไปแล้ว บ๊ายบายสวัสดีครับ